โอเคค่ะ Tarot Whisper ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ไพ่ Hush Tarot นะในการทำนายความรักนะคะ ทั้งสามกองเลยนะคะ แต่ว่าเก้จะจับไพ่ออกมาสำรับละสามใบเท่านั้นนะคะของวันนี้เนาะ หัวข้อในคลิปที่แล้วนะ เรามีการพูดถึง Hush Tarot ว่าเราทำออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น หัวข้อไพ่ของเราในวันนี้ก็คือจะเป็นหัวข้อที่ว่าเราจะผ่านอุปสรรคหรือปัญหาในเรื่องความรักของเราเนี้ยไปได้อย่างไรนะคะ เราจะทำเลือกไพ่สามกองนะ คือเราจะหยิบไพ่ออกมาสามกอง กองหนึ่งสามใบนะคะ หัวข้อก็คือเราจะผ่านปัญหาความรักเนี้ยไปได้อย่างไรนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ Hush Tarot นะ สอง สาม นะคะ กองที่สองค่ะ โอ้ยเดี๋ยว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  กองที่สองนะคะ เราจะผ่านปัญหาความรักนี้ไปได้อย่างไรนะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ อ่ะ ยังไม่เปิดเนาะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวกองที่สามนะ เราจะผ่านความรักนี้ไปได้อย่างไร ปัญหาเนี้ยนะ เราจะผ่านไปได้อย่างไรนะคะ นะ โอเค เราจะไม่มีการเปิดเพิ่มนะคะ ก็คือเราจะใช้สำรับนี้ Hush Tarot นะคะ ในการเปิด อ่ะ มาดูไพ่กองแรกนะคะ ของคนที่เลือกกองนี้นะ ได้ แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญ ทำงานเยอะๆ แล้วก็ได้ไพ่เก้าเหรียญ อ่ะ ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็ไพ่ เจ็ด เจ็ดถ้วย อ่ะ โอเค คนที่เลือกกองแรก รูป รูปของภาพไพ่นะมันจะออกแบบว่า เศร้าหมองหรือว่าแบบภาพแบบ เอ่อ ดูแบบว่า เศร้าๆสักหน่อยนะ เพราะว่าดูจากแววตา อ่ะ อย่างคนนี้นะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ก็คือทำงานไปร้องไห้ไปนะ เศร้านะคะ แต่ว่าคุณจะผ่านปัญหานี้ไปได้อย่างไร คือการทำงานให้หนักมากพอนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้จะเป็นคนที่แบบ มีความบอบช้ำทางด้านจิตใจ คือหมายถึงว่า มีทุกอย่างพร้อม คือเงินมีงานมีบ้านมีรถมี มีทุกอย่างอย่างเพียบพร้อม แต่ที่ไม่สมหวังก็คือเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นจุดของคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ก็คือมันมีความเศร้าหมองอยู่แต่ เป็นคนมีทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเองนะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถแต่ มี มี มีเรื่องความบอบช้ำเรื่องความเศร้าหมองในใจ หรือว่ารักไม่ประสบความสำเร็จ มันจะเป็นเชิงนั้นเนาะ วิธีแก้ของคนกองแรกแม้กระทั่งเราร้องไห้นะคะ ก็ต้องทำงานให้หนัก นะคะ อืม อันนี้คือไพ่กองแรกนะ ทำงานให้หนัก อยู่กับตัวเองนะคะ แม้จะเศร้ามากมายก็ตามนะคะ ไพ่กองที่สองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง ได้อะไรบ้าง สามถ้วยนะคะ สามถ้วย อืม The Fool ค่ะ อืม แล้วก็ สิบถ้วย คนที่เลือกกองเนี้ยจะเป็นคนที่แบบ มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับครอบครัวตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่เลือกกองนี้ เหมือนเป็นคนที่ไม่ ไม่ คือเขาเรียกว่าอะไร เศร้าอ่ะ เศร้ากับปัญหา เศร้ากับชีวิตตัวเอง แต่ ผ่านไปได้ เหมือนกับว่าไม่ได้เอามาทุกข์มากนะ อย่างคนกองแรกเนี่ย จิตใจเศร้าหมองนะคะ แต่ว่าคนกองที่สองเนี่ยคือเน้นอยู่กับครอบครัว เน้นไปท่องเที่ยวทำตามใจตัวเอง แต่ว่าเศร้าไหม เหมือนรู้สึกจะแบบ พอมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ ไพ่คนที่สอง ไพ่กองที่สองคือ เอ้ย ไปเริ่มใหม่ดีกว่า ไป ไปใช้ชีวิตใหม่ดีกว่า ไปเที่ยว ไปอยู่ในกลุ่มสังคมใหม่ ไปแบบ ร่าเริงแจ่มใส ไม่แคร์ อยู่กับครอบครัวดีกว่า คือแฮปปี้ไม่เศร้ามาก คนที่เจอปัญหาในกองที่สองก็คือเหมือนกับว่าพร้อมจะเริ่มใหม่ พร้อม ไม่ได้หมายความว่าจะพร้อมจะเริ่มความรักนะคะ บางทีอาจจะแบบ เออ ทิ้งเรื่องความรักไปเลย ไปโฟกัสการเที่ยว การดูแลตัวเอง การอะไรอย่างนี้มากกว่า กองที่สองเหมือนจะคนละ คนละ feel กับกองแรก กองแรกจะเศร้ากับตัวเองเนาะ อ่ะ มาดูกองที่สามนะคะ กองที่สามคือ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบ แต่ว่าเป็นเจ็ดดาบที่ดูแข็งแรงนะ อืม แล้วก็ไพ่สิบดาบ อืม แต่เป็นสิบดาบที่เศร้าไหมคะ ไม่เศร้ามากเนาะ อืม แล้วก็ High Priestess นะ High Priestess เนี่ยเป็นผู้หญิง เป็น เป็นหน้าปกเดียวกับตัวไพ่เลย ก็คือเป็นความเข้มแข็งนะคะ เป็น เป็นแบบเหมือนกับว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะเก็บความทุกข์ความเศร้าใจไว้ข้างใน คนนอกเนี่ยจะไม่รู้เลย จะรู้สึกแค่ว่าเออมันจะผ่านไปได้ คนที่เลือกไพ่กองนี้ค่อนข้างเข้มแข็ง แม้ แม้กระทั่งแบบปัญหาเยอะมากอยู่ในมืออ่ะ ก็คือจะต้อง เข้มแข็ง จะต้องเด็ดเดี่ยว จะต้องแบบ ไม่อ่อนแอนะคะ ถึงแม้ว่ามีแบบทุกอย่าง เอ่อ มองว่าบางทีอะค่ะไพ่กองเนี้ยจะเป็นไพ่ของคนที่อาจจะมีครอบครัวแล้ว แล้วก็มีปัญหาต่างๆที่ทิ้งไม่ได้ อาจจะมีเรื่องลูกเรื่องอะไรต่างๆเนาะ แต่ยังต้องยืนหยัดเช่น สุดท้ายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าจะต้องมุ่งมั่น แบบรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเป็นคนสวยนะ เป็นคนสวยภาพลักษณ์ดีนะคะ ก็ไม่อยากให้ใครมารู้เรื่องตัวเอง นะก็จะเก็บความเก็บปัญหาเอาไว้นะคะ แล้วผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้เพราะว่าเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะ ภาพลักษณ์เนี่ยก็คือสวยงามคนอื่นจะไม่รู้เลยว่าเรามีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือคำทำนายของไพ่ทั้งสามกองเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีหัวข้ออะไรเด็ดๆอยากให้ทำเพราะบางทีแม่หมอก็จะแบบนึกไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าหัวข้อที่ได้ในวันนี้ก็จะเป็นการเปิดไพ่ว่าเราจะทำหัวเรื่องอะไรดีนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะ ถ้าคนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะ เป็น tarot whisper ยี่สิบ นะคะ อยู่ที่หน้าช่องแล้ว มีการดูสองแบบนะคะ ก็คือเป็นการดูแบบเปิดไพ่เป็นคำถาม คือลูกค้าพิมพ์คำถามที่ถามมานะ แล้วเก้ก็จะตอบให้เป็นเป็นข้อความหรือว่าอัดเสียงให้นะคะ ส่วนอีกอันนึงคือดูส่วนตัวนะคะ เป็นการโทรคุยผ่านไลน์เหมือนกันนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเก้มีหน้าไพ่อะไรใหม่ๆสวยๆเนี่ย ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ